สวัสดีครับ วันนี้ร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ กลับมารีวิวกันเช่นเคยนะครับ กับการ present นะครับรีวิวสินค้าจากค่าย Epson Thailand นะครับผม วันนี้มาถึงคิวโรงหนังในบ้านนะครับ กับจอ สี่ เมตร scope นะครับผม กับ Epson EH-TW เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ โฟร์ เค นะครับผม ดูสีสันนะครับผม เปิดไฟหน้าจอด้วยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ ให้เฉดสีที่สวยงามจริงๆเลยนะครับ กับ Epson EH-TW เก้าพันสี่ นะครับ ด้วยค่า contrast ถึงหนึ่งล้านสองแสนต่อหนึ่งนะครับ สีสันสวยงามนะครับ มิติภาพนะครับ อยากดูนะครับ อยากดูหนังแสงสีสวยๆ ภาพคมชัดคมชัดนะครับ นะครับ แนะนำเลยนะครับ Epson EH-TW เก้าพันสี่ ตัวนี้ไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมตัวเครื่องกันนะครับ ว่านะครับหน้าตาเป็นกันแบบไหนนะครับ วันนี้เรานะครับเตรียมไว้รีวิวหลากหลายรุ่นเลยนะครับผมนะครับมีทั้งรุ่นเล็กสุดนะครับก็จะเป็น EH-TW เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือ EH-TW รุ่น เจ็ดพัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เจ็ดพันสี่ นะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับ ตัวที่เรากำลังเปิดอยู่นี้นะครับเป็น EH-TW เก้าพันสี่ นะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนตัวล่างนี้นะครับก็จะเป็นเลเซอร์นะครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ยู นะครับ หกพัน ลูเมน โฟร์ เค นะครับ นี้เราจับมารีวิวกันทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ นะครับ มีอีกหลายรุ่นเลยนะครับ ที่รอการรีวิวจากทางร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ วันนี้เราจับรุ่นนี้มาให้ชมกันก่อนนะครับผม ชมภาพแสงสีสวยๆแล้วมาดูนะครับ ระบบแสงกันบ้างนะครับ
Lina la
อยากได้โปรเจคเตอร์ดีนะครับ เวลาดูหนังแสงสีก็สวยสวยงามนะครับผม สีสันสดใสนะครับทำให้หนังน่าดูนะครับ ยิ่งนะครับจับคู่กับ Media Player ไปแล้วนะครับ ตัวที่มีฟังก์ชันนะครับที่รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น นะครับ หรือ Dolby Vision ด้วยแล้วนะครับ ภาพสวยแน่นอนนะครับกับ EH-TW เก้าพันสี่ นะครับ ตอนนี้ผมใช้ก็ Media Player นะครับ เป็นของ Zidoo นะครับผมนะครับ ตัว เอ็กซ์ ยี่สิบ Pro นะครับผม แค่นี้ก็เหลือเฟือนะครับ กับภาพคมชัดมากๆนะครับผม ตอนนี้เราก็ชมภาพนะครับ ชมบรรยากาศโรงหนังในบ้านกับร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับอ๋อรู้สึกว่าขาจะเอียงนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ ติดติดขัดขัดหน่อยนะครับ นี่เลยนะครับ อยากมีโรงหนังส่วนตัวแบบนี้นะครับ กับอดุลเดชโปรเจคเตอร์โทรมาปรึกษากันได้เลยนะครับ อันนี้เราเปิดไฟหรี่หน้าจอเลยนะครับ นี่ครับ สีสันสวยงามครับผม ขอจบการรีวิวนะครับกับอดุลเดชโปรเจคเตอร์ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ